เศษพระสมเด็จกับปาฏิหาริย์เหนือตาย เรื่องมีอยู่ว่า มีชายชราคนหนึ่ง ชื่อตาอิน แกเป็นมัคคนายกวัดเก่าๆในฝั่งธนบุรี ฐานะยากจน แต่แกเป็นคนมีศีลธรรม สมบัติชิ้นเดียวที่แกหวงแหนที่สุด คือ ชิ้นส่วนพระสมเด็จวัดระฆัง ใช่ครับ มันไม่ใช่พระเต็มองค์ แต่มันเป็นพระที่หักครึ่งเหลือแต่ท่อนบน แกได้มรดกตกทอดมาจากปู่ย่าตายาย ตาอินแกเลี่ยมพลาสติกเก่าๆ ห้อยคอด้วยเชือกร่ม แกไหว้เช้าไหว้เย็น สวดพระคาถาชินบัญชรไม่เคยขาด วันหนึ่ง มีเสี่ยวิชัย เซียนพระกระเป๋าหนัก ขับรถเบนซ์มาที่วัด สายตาเหลือบไปเห็นพระที่คอตาอิน เสี่ยวิชัยหัวเราะก้าก โถลุง ห้อยพระหักหักแบบนี้อายผีสางเทวดามัน พระหักเขาถือว่าเสื่อมแล้ว ไม่มีใครเขาเอาไว้กันหรอก เอามาขายผมไหม ผมให้ห้าร้อยจะเอาไปบดทำมวลสารพระใหม่ ตาอินยิ้มใจเย็น แล้วตอบว่า ไม่ขายหรอกครับเสี่ย ถึงจะหัก แต่ท่านก็คือสมเด็จโต พุทธคุณท่านอยู่ที่ผงวิเศษ ไม่ได้อยู่ที่รูปร่าง ใจผมนับถือ ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์เสมอ เสี่ยวิชัยส่ายหน้าดูถูกว่าลุงงมงาย แล้วก็ขับรถจากไป เสี่ยคนนี้แกห้อยสมเด็จวัดระฆังองค์ละสิบล้าน สวยกริบ แต่เงินที่ซื้อมาได้มาจากการโกงแชร์ชาวบ้าน กรรมติดจรวดกับบารมีที่คุ้มครอง ไม่กี่เดือนต่อมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับทั้งสองคน ทางด้านเสี่ยวิชัย วันหนึ่ง แกขับรถเบนซ์หรูจะไปเจรจาธุรกิจสีเทา ด้วยความประมาทและกรรมที่โกงเข้ามา รถเสียหลักพุ่งชนตอหม่อสะพานอย่างจัง สภาพรถพังยับเยิน กู้ภัยงัดร่างเสียออกมา ปรากฏว่าเสียชีวิตคาที่ คอหนัก และที่น่าตกใจคือ พระสมเด็จองค์ละสิบล้านที่แกห้อยคอ หายไป หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ชาวบ้านลือกันว่า พระท่านไม่อยู่กับคนชั่ว หรือไม่แรงกระแทกก็ทำให้พระกระเด็นหายไปในซากรถ กลายเป็นของสูญค่าไปทันที ทางบ้านตาอิน ในเวลาไล่เลี่ยกัน ตาอินนั่งเรือหางยาวจะข้ามฟากไปซื้อยา เรือเกิดล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่เชี่ยวกราก ตาอินว่ายน้ำไม่แข็ง ตะเกียกตะกายจมหายลงไปใต้น้ำ วินาทีแห่งความตาย แกกำพระสมเด็จหักในคอแน่น นึกถึงหน้าสมเด็จโต หลวงปู่ช่วยลูกด้วย จู่ๆ ชาวบ้านที่อยู่ริมตลิ่งเห็นเหตุการณ์ประหลาด ร่างของตาอินที่จมไปแล้ว กลับลอยพรูดขึ้นมาเหนือน้ำ เหมือนมีคนดึงคอเสื้อขึ้นมา ทั้งที่แกหมดแรงไปแล้ว แกเกาะขอนไม้ที่ลอยมาพอดี รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ความลับของผงวิเศษห้าประการ หลังจากรอดตาย ตาอินได้ไปกราบหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อท่านหยิบพระหักของตาอินมาดู แล้วกล่าวว่า โยมอินเอ๋ย อย่าได้น้อยใจที่พระเราไม่สวย รู้ไหมว่าทำไมสมเด็จโตท่านถึงขลังนัก ท่านไม่ได้เสกพระด้วยคาถาอาคมที่เป่าเพียงเดียวจบ แต่ท่านสร้างจากผงวิเศษห้าประการ คือผงปัทมัง อิทธิเจ มหาราช พุทธคุณ และตรีนิสิงเห กว่าจะได้ผงแต่ละช้อน ท่านต้องเขียนยันลงบนกระดานชนวน แล้วลบ เอาผงมาปั้นแท่ง เขียนใหม่ แล้วลบ ทำแบบนี้นับร้อยนับพันครั้ง จนกว่าจะได้ผงที่บริสุทธิ์ที่สุด ดังนั้น ต่อให้พระแตกหักจนเหลือแค่เม็ดฝุ่น อานุภาพของผงวิเศษนั้นก็ยังอยู่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เสื่อมคลาย เหมือนเกลือที่แตกเม็ดก็ยังเค็ม เพชรที่แตกบิ่นก็ยังเป็นเพชร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือศีลของคนใส่ เสี่ยวิชัยห้อยพระองค์ละสิบล้าน แต่ใจเป็นโจร พระท่านก็คุ้มครองไม่ไหว ตาอินห้อยพระหักราคาศูนย์บาท แต่ใจเป็นพระ หลวงปู่ท่านก็มาอุ้มชู นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวของพระสมเด็จหัก หวังว่าเรื่องนี้จะให้ข้อคิดแก่ท่านนักสะสมพระเครื่องทั้งหลายว่า อย่ามัวแต่ไปไล่ตามราคาค่านิยม จนลืมแก่นแท้ของพุทธคุณ และอย่าลืมว่าพระเครื่องที่ขลังที่สุด คือพระธรรมที่อยู่ในใจครับ ถ้าท่านผู้ฟังชอบเรื่องนี้ ฝากกดติดตามช่องกฎแห่งกรรม อาจารย์คงด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตำนานหน้า สวัสดีครับ